สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็พาคุณพ่อสุดที่รักมาเที่ยวทะเลนะครับ ได้มีโอกาสคุณพ่อมีเวลาว่างครับผม ความสุขเล็กๆของคนแก่ครับ ก็ทำเพื่อท่านทุกอย่างครับ ตอนนี้ก็เหลือเพียงคุณพ่อนะครับ คุณแม่ก็เสียไปแล้ว ก็อยากให้ท่านมีความสุขครับ อาหารก็อยากให้ท่านได้ทานสิ่งที่ดีๆ ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ลูกคนนี้ก็จะทำทุกอย่างนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านมีความสุข วันนี้ก็ได้ทำหน้าที่ส่วนหนึ่งของลูกชายคนนี้อย่างที่สุดแล้ว หวังว่าคุณพ่อสุดที่รักของลูกคนนี้คงจะมีความสุขนะครับ วันนี้แฮปปี้ครับ ดูแล้วบรรยากาศก็มีความสุขมากๆเลยครับ อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่นะครับ แต่แค่นี้บ่าวตั้มก็มีความสุขแล้วครับ ขอให้ได้เห็นท่านมีความสุข พาท่านมาเที่ยวทะเลครับ ท่านบอกว่ายังไม่เคยเห็นทะเล ตั้มก็ได้พาพ่อมาเที่ยวทะเล และท่านก็ได้เข้าไปสัมผัสทะเลและจับน้ำทะเลสัมผัสเล็กน้อยครับผม พ่อไม่กล้าเล่นน้ำทะเลนะครับ ท่านก็เข้าไปดูคลื่น เข้าไปสัมผัสนะครับ บ่าวตั้มก็มีความสุขและเห็นพ่อได้เห็นทะเลดั่งสมใจหวังแล้ว บ่าวตั้มก็มีความสุขมากๆเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจและดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ